สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ฟ้าใสไรเดอร์นะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ วันนี้จะมารีวิวรถที่กำลังจะทำการจัดส่งวันนี้ส่งด้วยกันทั้งหมด 3 คันด้วยกัน นะครับ เป็น serpico คันนี้นะครับ ส่งที่ไซโยกจังหวัดกาญจนบุรี แล้วก็ คันนี้สีน้ำเงินวิกเตอร์คันนี้นะครับ จากเดิมสีแดงเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน คันนี้ส่งที่นครพนมนะครับ ขอบคุณ FC ด้วย ส่วนคันนี้ ของ พี่เสานะครับ ก็เป็น FC ตัวยงเหมือนกันนะครับ พี่เสาก็อยู่แถวเลียบด่วนแถวพระราม2นี่เอง ตอนแรก จะส่งอยู่แล้วนะครับเพอหลอดไฟ ต่ำมันไม่ติดนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องรื้อแล้วก็มาไล่ไฟให้ใหม่อีกรอบนึง ตอนนี้รถขนส่งก็มารอรับแล้วนะครับ2คันด้วยกันนะครับ คันนั้นก็ไปไซโยก ส่วนคันนี้ไปเลียบด่วน แล้วก็มีอีกคันหนึ่งนครพนม รถเพิ่งเสร็จก็เลยยังไม่ได้ติดต่อแจ้งขนส่ง ตอนนี้ก็กำลังไล่เรื่องของตัวไฟให้อยู่นะครับ งานไฟก็ค่อนข้างใช้เวลานิดนึง เพราะ มันจริงๆแล้วมันก็อย่างไฟต่ำมันไม่ติดเนี่ย มันมีสายขาดนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะ ทำกันง่าย ๆ ก็ต้องมาไล่ไฟกันเยอะเลยนะครับ ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวให้ขนส่งรอนิดนึงแล้วก็ จะให้ไฟ มันติดครบสมบูรณ์อย่างแน่นอนนะครับ อันนี้ไป หาพี่เสานะครับ FC พี่เสาเองก็เคยซื้อรถผมไป serpico ตอนนั้นก็คันหนึ่งแล้วนะครับ คันนี้รับ KR ท้ายแบนไปดูแลต่อ คันนี้ต้องบอกเลยว่าเครื่องบิดติดมือ รถ 3 คันนี้เสียงเพราะ ทุกคัน แล้วก็แบบว่าโอ้โหบิดติดมือมาก ส่วนคันนี้ เดี๋ยวขอขยับรถนิดนึง คันนี้จะไป ที่นครพนมนะครับวิกเตอร์คันนี้นะครับ ลูกค้า ให้แต่งเป็นสีน้ำเงินนะครับก็ ตอนแรกก็บอกจะไม่ให้ใส่ลายอะไรเลยก็ขอใส่คำว่าคาวาซากิที่ถังนิดนึงเพื่อความสวยงาม นะครับแล้วก็ใส่บังหม้อน้ำให้นะครับแม่ ตอนนี้ก็ หล่อๆเลยครับนะครับขอบคุณ FC ที่นครพนมด้วย แล้วก็ เปลี่ยนฝาถังน้ำมันให้ใหม่เดิมเป็นฝาถังแต่งมานะครับแล้วก็ไล่ระบบไฟให้ใช้งานได้ นี่ เดี๋ยวฟังเสียงกันนิดนึงว่าวิกเตอร์คันนี้เสียงมันจะแตกต่างจากคัน KR ท้ายแบนยังไงนะครับแต่ผมบอกเลยว่า3คันนี้เสียงมันเหมือนกันทุกคันเลย โอ้ สุดยอด สุดยอด คาบูเหลี่ยมแท้นะครับ643แล้วก็ได้เสื้อเบิกด้วย1855นะครับ ปลายทางนครพนมครับวิกเตอร์คันนี้ เดี๋ยวหารถไปนครพนมให้คันหนึ่งคันนี้นะ เปิดงานได้เลย พอดีรถเพิ่งเสร็จก็เลยยังไม่ได้ส่งงานให้ ยังไม่ได้พ่นสเปรย์เคลือบเงาให้นะครับเดี๋ยว จะพ่นให้ดูว่าสเปรย์เคลือบเงา ทำไมหลายๆคน FC ฟ้าใสไรเดอร์ทำไมถึงติดใจเอ๊ะสเปรย์เคลือบเงา ตรงนี้มีไหม หมดหรือยังไหนเอามาดูดิหมดยัง <laughs> ยังได้อยู่อ่ะ ไหน อ๋อโอเค ได้ก็ได้อ่ะลองดูนะครับ อ๋อเดี๋ยวเปิดพัดลมไว้เดี๋ยวนะ ช่างปิดพัดลมแล้วตรงนี้เดี๋ยว เนี่ยครับพวกพลาสติกดำๆนะครับ ปลายท่อนะครับพ่นไปเลย ได้หมดเลยนะครับได้หมดเลย ได้หมดเลยครับ อย่างที่ผมบอกไปทำไม FC ถึงติดใจตัวสเปรย์ตัวนี้ มันพ่นได้ทั้งคันครับ แล้วรถนี่คือเงามากบอกไว้เลยเนี่ยพวกยางพักเท้างานพลาสติกดำท่อยางท่อน้ำ ต่างๆสายเบรกปั๊ม สายฟงสายไฟได้หมดเลย ดูประกับตัวนี้นี่ นะครับเวลาผมจะส่งรถผมก็จะพ่นอย่างเงี้ยให้ลูกค้าทุกคันนะครับ ลูกค้านึกว่ารถใหม่ป้ายแดงเยียๆไม่ได้โฆษณาเกินจริงนะครับ ถาม FC ที่เคยใช้ได้แล้วทุกวันนี้เขาก็ยังสั่งนะครับสั่งต่อ สั่งเรื่อยๆสั่งบางคนก็สั่งที5กระป๋อง6กระป๋องนะครับกระป๋องละ140 บาทรวมส่งนะครับใครที่สนใจสั่งซื้อได้ไม่มีปลายทางนะครับ ไม่มีปลายทางโอนแล้วก็จะส่งให้นะครับ เนี่ยฮะมันพ่นได้หมดเลยพวกคอลีดนะครับ นี่ปอด สายไฟไอ้ที่มันเป็นงานพลาสติกดำนี่คือพ่นได้หมดเลยเห็นไหม โอ้โหยังกาเคลือบแว็ก ดูตรงนี้ ทำให้เห็นครับอันนี้ใช้ดีจึงบอกต่อนะครับท่านใดที่สนใจก็สั่งซื้อได้กระป๋องละ140 บาทนะครับนี่ ไม่มีปลายทางนะครับโอนแล้วก็ส่ง อ่ะเมื่อกี้ก็ดูวิกเตอร์ไปแล้ว ต่อไปก็ serpico นะครับ ขอบคุณ FC ด้วยอ่ะเดี๋ยวดูกระจกตัวนี้นะครับ ดูกระจกนะครับ ลมมันพัดมันต้องหาที่ไม่มีลมนะมันถึงจะไม่เปลืองไม่งั้นมันปลิวออกหมด อ่ะกระป๋องนี้หมดละประมาณนี้แล้วกันส่วนเซอร์คันนี้ ไปที่ไซโยกนะครับรถขนส่งมารอรับแล้วเดี๋ยวก่อนไปก็ มาฟังเสียงกันนิดนึง โอ้ สวัสดีครับ เดี๋ยวบอกว่ารถมาขายนะ เอารถมาขายใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวใส่หมวกอยู่พูดยังคุยกันไม่รู้เรื่องเดี๋ยวเข้านู่นเลยเข้านู่นเลย โอ้ FC เอารถมาขาย ผมเดานะว่าเอารถมาขาย เพราะว่า มีโทรเข้ามาบอกว่าจะเอา serpico มาขาย รถมาจากเพชรบุรีซะด้วย โอ้ อันนี้รถช่างเสนอใช่ไหม พี่พอดีพี่เขาโทรเข้ามาแล้วบอกว่าจะเอารถมาขายนะครับก็ มาจังหวะที่ผมถ่ายคลิปพอดีเลยเอาเป็นว่าเดี๋ยวมาคุยรายละเอียดที่หลังดีกว่าเดี๋ยวขอถ่ายเซอร์คันนี้ก่อนพอดีรถขนส่งมารอรับแล้ว รถเมื่อกี้เพิ่งล้างนะครับเพิ่งล้าง โอ้ ปิด กองไว้ลืม <laughs> เมื่อกี้ล้าง นั่นไงเดี๋ยวขอโชคก่อนนะครับ แป๊บนึง พี่ออกมาข้างนอกก่อนเดี๋ยวมันหลุด เข้าไปเลยครับข้างในเลย ซ้ายมือ เสียงเซอร์คันนี้เพราะมากเลย มันเป็นที่ท่อนะผมว่า ตัววัดรอบตัววัดรอบมันเป็นวัดรอบไฟฟ้านะครับใช้งานไม่ได้ส่วนไม้เนี่ยตัวกระปุกบนใช้ได้ครับแต่ว่าไอตัวดุมล่างอ่ะไอตัวเกี่ยวอะครับเฟืองมันรูดหมดละมันก็เลย ใส่ตัวสายไม้ไม่ได้นะครับก็ต้องแจ้งลูกค้าถ้าจะให้มันใช้ได้ ถ้าจะให้ใช้ได้ก็คือต้องเปลี่ยนตัวดุมครับเปลี่ยนตัวดุม นะครับเปลี่ยนตัวนี้ใหม่มันก็จะใช้ได้เพราะว่าไอตัวเขี้ยวมัน เขาเรียกว่ามันอะไรนะ มันเกี่ยวมันเปื่อยหมดแล้วครับมันรูดอ่ะมันรูดหมดแล้ว ก็เลยทำให้ใส่สายไม้ไม่ได้นะครับก็ประมาณนี้ครับ serpico คันนี้นะครับก็ไปที่ไซโยกนะครับ โอเค ก็รถยังเปียกๆอันนี้พี่ไปส่งวันไหน
ส่งคืนนี้เลยทำนี้เลย
อ๋อค่ำนี้เลยเหรออ๋อถึงทันใช่ไหม ทันใช่ไหม
ก็ถึงถ้าลูกค้ารับคืนนี้เลย
โอเค อ่ะอย่างนั้นพี่ก็นัดเลยนะนัดเลยแล้วกันโอเคเดี๋ยวไซโยกส่งคืนนี้เลยอันนี้ KR นี่เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะใกล้ละใกล้ละ ไม่เกินเที่ยงคืนแน่นอน <laughs> โอเค หารถนครพนมให้ด้วยนะโอเคเดี๋ยวคลิปต่อไปมาดูเซอร์คันนี้ดิว่าจะปิดได้หรือเปล่านี่คือยังไม่ได้คุยเรื่องราคาเลยนะครับ FC บอกว่าไม่ได้ใช้แล้วก็ซื้อมาจากช่างเสนอด้วยนะครับรถคันนี้ เขียว SE แหมสวยจริงๆเลยเดี๋ยวติดตามชมคลิปหน้านะครับ ไปละ